โอเคเข้าป่ามือนี่โอเคโอเคเข้าป่ามือนี่ ใช่ล่ะ ใช่ล่ะคือจังได้ยินเสียง แมบแมบเลยไปใช้แล้วพุ่นผู้พาเข้าป่าผู้พาเข้าป่าค่ะพี่น้อง ที่พากันเข้าป่าซองหน้าลาน พากันอยู่บ่ซื่อๆบ่เป็นหรอกครับ ได้ยินข่าวว่าเห็ดสิออกพุ่น
อะไรนะมา
เห็ดอะไรก็ไปเบิ่งมันก่อน
เฮ็ดแดง
เห็ดแดงคันเห็ดแดงออกอะ
เฮ็ดแดง
เริ่มแล้ว เฮาแฮงสิเข้าไปฮอดพุ่นอยู่ติลามันมีแต่เห็ดสแตนซบสแตนซบมันสิออกไป
อืม ปลาข้างในอันเด้
โอ้ยโอเค
เทียนหูนา
พุ่น ผู้ฟ้าไปเด้อค่ะ สแตนซบยังว่าท่านออกดอกเด้อว่าคือสวีเดนก็เดนมาร์กเขาออกเขาเก็บจนว่า
นี่หอยมันจะได้เขา นี่หอยนี่บอกไปเพราะตัวนี่ล่ะ
อ้อยมันไปของมันเรื่อยแล้วมันไปเก็บใส่ผู้กายตายเหมือนเห็นเต็มอยู่คือกัน มันไปมันมีแต่ผู้พาไปหรอกไอ้อ้อยน่ะ แต่หมู่เฮานี่ติเพื่อสิหาคนพาไปได้
ไปค่ะก็ชอบงาน
นี่น้ำนี่ เห็ดเพิงหวานสแตนชบมันสิขึ้น เขาเอิ้นว่าสแตนชบ คันทางอื่นเขาเอิ้นว่าเห็ดผึ้งหวาน ไม่ใช่เดือนมาหมุนปุ๊บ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 เข้าแถวนี้ละตัวใหญ่ๆ <laughs> เอาก็สีเย็นๆโอ้ยเฮานี่ก็แปลก เจ้าของเข้าป่าจังไหนจังลืมเสือยอกเจ็ดบาท พุ่นป้าบักใหญ่
บ่มีตาหน่อยล่ะขาดแล้ว
ก็ ก็นั่นน่ะตานั่นล่ะคือว่ามาโลดมันว่าใส่ว่าคาเทีย ว่านั่นโอ้งึดหลาย
อันอันอัน นักตุ้นเป็นที่เป็นพาแล้วนะ
เดี๋ยวนาสิพาโต เดี๋ยวนาสิพาโตไปเฮาก็อยากได้อยู่ เฮาก็ไปซื้อไปซื้อไว้แต่ว่าเฮา เฮาบ่ใครมักถือกระตาเข่าโคกว่ามันเวลาหมุนไหม
อืม
มันไปยาก
แล้วเวลาลมมันก็บ่บ่เลิกไง
นั่นนั่น
อืม
เจอแล้วครับ ขาลายค่ะ เห็ดผึ้งขาลายตัดอันนั้นออกแล้วก็ถม อย่างงามเลย โอ้ยมันคือจังเออ พี่นอนนะจักหน่อยเอาโรตาอันแรก
อ๋อ มันบอกแม่นคันตะลัน
โอ้มีดอกหนึ่งมันต้องมีอีกละ
คันตะลัน
มันต้องมีอีกข้างเทิง
เอ้ยเห็ดแดงขึ้นแล้ว
เก็บเก็บ เห็ดแดงขึ้นแล้ว คือมีดอกเดียวโจ๊ะโกะบาทนี่พุ่นขึ้นไปพุ่น ต้องมีข้างเทิง หันมาจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็ดกำลังขึ้นพี่น้องเบิ่งแน่น่ะ ตะเปาะตะแปะ เห็นบ่น่ะ นั่น ป่าเนี่ยป่าใหญ่ แต่ว่า มันยังน้อยอยู่ เลือกเอา พุ่น มันก็พอได้อยู่ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งป่าอีกป่านึง โอ้ยเบิ่งนี่ กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย อยู่นี่นั่นมันบ่เหยียบ
ทำนี่แหละ
อยู่นี่เนี่ยมันขึ้นยากมันบ่คือหม่องอื่นบ่คือทางสวีเดน มึงแน่ กำลังขึ้น
มันนี่มันขึ้นมาที่หลังมันจะมีหมองโน้นหมองเทิงเนี่ย
ไวโพดนี่ พุ่น พุ่น มันยังน้อยอยู่ค่ะ
ไว้ไปก่อนมันนอนอยู่
เอาไว้ได้จ้า
มันเอาไปเลยไป นี่หัวเขา
โอ้เสียดายเด้สิมาทันมันเนาะ ก็พยายาม ค่อยๆหย่อนเอา ซุ่มให้มันขึ้นนี่แม่พี่น้องเอ้ย กำลังสิขึ้น เห็ดมันปู ได้เห็ดเผิงขาลายหนึ่งเอ้ยนั่งไกล มันล้างยาก ไว้มันไง คนอื่นสิมาเอาสะไก่ปานนี้มาเอาโลดวะ นี่มันขึ้นซ่าก็ก็ซุ่ม ก็เอ่อประเทศสวีเดน
เข้าไปข้างในก่อน
ข้างในได้นั่ง เห็ดแดงบ่กิน
น้ำน้ำมาเด้อ
น่าสิค่อยย่างไปนี่ล่ะ เก็บก่อนเก็บก่อน มันกำลังขึ้นปาน ยุ่มหน่อยบัดยามล่างนะมันยาก เสียไว้บัดนี้ กะประมาณ สามมือมันกะโอเคอยู่
นาดา
จ้ะ
นาดายางทางนี่ไปเด้อ
ตัวสิไปใส่ เออ
ไม่ใช่เขาเนี่ย
จ้า
เราจะพ้นตรงนี้ก่อน
โอเค เบิ่งแหน่พี่น้องเนี่ยกำลังขึ้นนะ ก็บอกเอาละค่ะ ป๊าดพุ่นน่ะกำลังขึ้นเบิ่งมันบ่ มันบ่หย่อนเอา พี่น้องเบิ่งมันบ่หย่อนเอา เบิ่งมันขึ้น เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ข้อยก็สิค่อยแงะเอา ข้อยเอามีดมาอยู่เด้อข้อยบ่มีมือ ข้อยก็สิค่อยแงะเอาไปปาดเอาอยู่ในรถ ไปปาดเอาข้างรถ สิหาย้อนเอาพ่อ เพราะว่า อันไหนมันล้าง ล้างสีง่ายๆ ไปผัดใส่ ไปขั่วใส่ซัมเมอร์ โอ้ยอย่าเหยียบเด้อ มึงเบิ่งกำลังขึ้นตะปะตะแปะ หลานมันบ่เก็บ มันสิไปหาดอกใหญ่ๆ มันว่า เบิ่งแหน่กำลังขึ้นพี่น้อง มาไวโพด แต่ว่ากะซ่าก็อันประเทศสวีเดนเดนมาร์ก เห็นมันไปเก็บอันซ่อน แต่อยากมาเบิ่ง อยู่อัน เมืองบาราเกนมันขึ้นช้า หันทางออสโลทางยินยอนไปทางสวีเดน ขึ้นไวอยู่ หังบ่ได้ไปหาหมู่ ดีเก็บอยู่ นี่ถือว่างามพอดี ขน้อยว่า มีสองดอกพอย่อ
นี่สามดอก
สามดอกติฝุ่นทั้งหนึ่ง มันสิกระจายไปพุ่นละล่ะ
โอ้ยแตกโอ้ยแตก
เอาอย่าหยิบแห้ง
ท่านเขาหน้าท่านเขาเลย
โอ้ยพี่ เฮ็ดมาเหาะอยู่
เขานี่นะเขา
เป็นกลุ่มของมันเดี๋ยวไปเบิ่งมั่งนี่กันโอ้มันเป็นสายของมันอยู่
เออ
พี่
ท่านเขามันเป็นเขาของมันเมื่อไรเนี่ย
ปีนหัวมันเด้อปีนเขาซ้ำนี่ก็เมื่อยเศร้าหาบเศร้าเฮ้ยแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย ก็พากันมาเช็คเบิ่งว่า อันเห็ดเผิงหวานมันจะขึ้นไป แต่เห็ดเหลืองนี่มันเริ่มขึ้นแล้ว เนี่ยเห็ดกับเห็ดมันปู บ้านเฮาเอิ้นเนาะมันก็เก็บบ่ได้ มันน้อยหลาย เฮาไปล้างจังใดมันก็
เขานั่นเด้อ
อีหยังกะล่ะ
มานี่
โอ้ยอย่าเฝ้าเก็บเด้อขันเห็นดอกไงนั่น
มานี่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าทาหน้าก้อนละ ใจเย็นๆคอยบ่ได้เอากระตามาพี่น้อง มันมามันพอ เฝ้าแล่นกัน อู้ยพี่กลุ่มหนึ่ง เบ้ยนาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเอากลุ่มนี้อยู่ ใช้ใช้ เบย โอ้มันก็เป็นสายของมันแต่ละเนาะ เป็นเป็นเก็บแม่พูนพูน
เก็บแล้วบัดนี้
เก็บบานเก็บ เฮ้ย นี่แล้วก็สิงัดเอาน้ำทีแล้ว ใหญ่เด้อใหญ่เด้อ
มันจะพาเขาขามไปทางอันนี้
เก็บแล้วก็ มันสิพาค่ะ
หลังบ้านไปไงไปเบิ่งหลังบ้านไปไงนั่น
มันสิ โอ้สิพาเขาถามอีกแล้วพี่น้องถามจากเขานี่
นักเขาหัวเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
จะต้องไปเช็คก่อนว่ามีไฟฟ้าบ่ เดี๋ยวมันทักหัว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 
ไม่ คาเทียเขาว่างไฟฟ้าไว้ อย่าพาไปทั่วอะไรเด้อ บ่ท่านอยากตาย
หามันหามันขึ้นทางฟังทางขึ้น
ฝรั่งอยู่กลางป่าปะนี่มันเผาเอ้ยมันฝังแล้วดิ <laughs> แมคโครมันมีพร้อม มันฝังโอ้ยแตกพี่น้องเลย
บอกเพิ่นเฮ็ดระวังระวัง
ปานไข่ในหินประคับประคองหลายพี่น้องเลย
ดอกน้อย
คอยเอามีดมาเพื่อ
ใกล้ขาม
เอามาแล้วข้อยก็บ่ใส่นี่
เนี่ยเพราะว่ามื้อนั้นบ่ฉันมาฉันก็ปล่อย
โอ้ยแตกแตกแตก
ฉันก็ปล่อยมันเพราะว่าอันใดมันบ่นั่นฉันก็บ่เก็บมันน้อยๆ
แมนมันบ่ทันใหญ่ มันน้อยเขาก็เอาไว้ท่า คันมาอาทิตย์หน้านี่สิบ่ใหญ่อยู่บ่นาง มือโตบ่เฮ็ดงาน
ยานมันร้อนเนี่ย
มันฮ้อนอยู่แล้วแต่ว่าคันคัน ไอ้หยังก็ ไอ้ฝนตกใส่นี่เน่าเลยเด้นี่ แม่นบ่ล่ะ ฮะ พุ่น มันได้อีกแล้วปลาหนึ่งพุ่นอุยจ้ะพะนะ อันนั้นมันน้อยเฮาบ่เก็บแม่นบ่นี่
ว้าน้อย
โอ้ยก็บ่ก็อยากเก็บแน่กระทั่งบ่อยากเก็บเสียดายย่านบ่ได้มาอีก
มามามา
น่ะมันเอิน
นี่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 
มันเอินไปอย่างเดียว
นี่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 
นั่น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 เอาสิเบิ่งมันเก็บพุ่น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 
พูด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 
เอาหน้าไปบ่ได้เด้บัดนี้มันเป็น
อ้าวผมชอบคุณ
มันเป็นกิ่ง โอ้ยคือสิไปทางไหน กิ่งไม้เกี่ยว
เอาไม่น่าจะมาเพราะแล้วไม่ขึ้นเนี่ย
เตี้ย
เออ มองแหนนเขามาเบิ่งเยอะอืม
มันได้ดอกใหญ่
อืม
เบ้ยพี่น้องเอ้ยคันเทิงคันในป่าสิว่าจังใดนี่ พุ่นพุ่น พุ่นพุ่น อ่ะ เนี่ยจังเสียพ่อเก็บอยู่ค่ะ
เย็บบัดเนี่ยเจ้า
เนี่ย
มันไปหมุนทางนี้ไปเก็บมันนั่นได้
เอาโลด จ้าไปโลด เขาอันเขาสิหาเขาหาเขาหาไว้ให้เก็บแล้วเขาก็ไปรัวรัวรัวหาหมองไม้ <laughs> ดีตัวมีคนหาให้เก็บไหม เจ้าของก็ไปน้ำก้นเขา มันก็ม่วน ถ้ามาสองคนจังสินามักอยู่ล่ะ มันมันบ่ฟ้าวมันบ่แล่นลุบลุบลุบแล้วมาบัดนี้เฮ็ดให้เฮาสตรัสเฮ็ดให้เฮาฟ้าวนำ เฮาก็บ่ไหวนี่ดอกจังสิถือว่างามอยู่แต่ว่าก็บ่อวบค่ะ ก็โอเคเลยพุ่น คันเฮางัดนะเฮาเปิด อยู่อยู่ใต้มับเขาเอิ้นอิหยังก่อเอิ้นมับ มอบมอบ สาหร่าย สาหร่ายอันเขาสาหร่าย มันเป็นจังซี่แหมนี่แหมเขา โอ้ยก็อยู่ในแท้เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้มันก็คันเก็บจังซี่ไปเทียละนิดละหน่อยมันก็ได้หลายเด้นาง
ได้
ฟ้าวหลายก็ย่านมันแตก
สิหาเขาหาป้า
คือเนาะ รอผู้เฒ่าแลนนี่ห้ามเอ้ยบ่แม่นทางเรียบเด้อ เขาคักๆเด้อ นี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปนั่ง อันนี้เอา โอ้ยแตกซ้ำ อันมือหลังสิได้ไปหากระตากระตาเจ้าของมันพังแล้ว ก็เลยต้อง มันงัดเอา มันมีมีดเสียบจึบเสียบจึบ อ่าก็เห็นอยู่จุ่มหนึ่งนี่มันหังสิเสียบได้บ่นี่ นี่ นี่จุ่มนี่ จุ่มน้อยๆนี่ หน้าสิยากก็โตเพราะหยังเพราะว่ามีดหน้าหาบ่พออยู่ใส่บัวใส่อันนี้มา
เราคือบ่บอกกันไม่ได้กระเป๋า
มีอยู่อยู่ในถุงเลยขี้ข้านหา ถ้าไปเลือกเอา
เปิดหาก้อนเดี๋ยวจ้า
บ่บ่มีมือคือเก่า บาดนี้ถุงมือเอามาก็ยังบ่ใส่ตัวต้องคิดจังซี่
กัน
<laughs> ถุงมือเอามาบ่ใส่ค่ะพี่น้องถุงมือเอามาเต็ม ถุงเสืออาญะอยู่
ไม่ว่าสิค่ะพาขามแต่มึงเนี่ย
ข้ามไปใช้ก็ไปละ
โอ้ยกันบ่แล้วไปออก
อย่าเฝ้าหน้าเก็บของนี้ก่อนนี่
พ่อฉันเหยียบป่ะ
แม่นตัว
พ่อป่ะ
ว่าแล้วว่าคนหนุ่มก็หนุ่มไปเถอะเดี๋ยวบ่เห็นดอก อันเงียนเหลือเขา สายตาเขาเลี้ยวไก่
เราไปทางนี้กันก่อนไหม
หมู่เฮามันเลี้ยวไก่
เราไปทางนี้กันก่อนไหม
ทางไหน
อืม
ทางข้างล่างงั้นเหรอ
อืม
ไป ไปก่อนมาเก็บมึงนี่ก่อนนี่ อันนี้ว่ามันหยังในถุงนี่ อัน
บอกฝรั่งเศส
ขวดน้ำกับ แบต สำรอง ด้านแบตเบิด หลายติ ดอกใหญ่บ่ละ แล้วฟ้าวเดี๋ยวลงไป เก็บโลด เก็บอันเล็กผสมน้อยก็ได้เป็นแกงแล้วเด้อค่ะ เห็นจังสิ อุ้ย เอาไว้มันใหญ่ เดี๋ยวไป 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 บักใหญ่ข่อยคือสิมนได้บาดนี้ เบิ่งก่อนเด้อบาดนี้ นี่นี่นี่ มันสิอยู่น้ำจังซี่ มนว่าสันพี่น้องบ่คุ้มดอกแต่ว่าม่วนนัก มนป้า เบิ่งนี่ค้ำหัวข่อยอยู่ ข่อยบ่มีมือหนึ่งข่อยจับอัน กล้อง อย่าฟ้าวก่อนเด้อนางเอ้ยเก็บเทิงๆนี่ก่อนเด้อ คันบ่กระตามากจังซี่ล่ะค่ะ คันเก็บไปคันบ่ระวังมันก็แตกใส่ถุง คันเอากระตามาเนี่ยหมุนปลาก็ยากยาก โอ้ยเปิดเปิดเปิด เปิดพระอบพบนางโมลา ผุด ดอกบักใหญ่นางไก่ เอ้ยหน้ายานมันแตกได้ป่ะนี่ เอาถุงมาใส่นี่แม่ พี่น้องเอ้ย โอ้ยอยู่ในโพงสิ โอ้ยข่อยก็จักจับจังใดดอก นั่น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  กิโลหนึ่งอยู่นี่สองร้อยกว่าคุณเด้อพี่น้องอันเห็ดอันนี้ คนอันฝรั่งเขากินเห็ดอันนี้ เขาเอาไปเห็ด ใส่ บ่เหลียวเก็บอยู่ตั้งหลายดอก เข้าไปซุปใส่เข้ากับ อันนี้ไว้นี่ ให้มันใหญ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งยานมันแตก โอ้ย แห้งประคับประคองแห้งแตก ดอกงามครับ อุ๊บสั่น เอาอัน เด็ดไว้นี่ให้มันขึ้นไหม เออ อันนี้ไว้ก่อน ขันปลาใหญ่ๆอย่าฟ้าวเก็บเด้อถ่าหน้าก่อนเด้อโอ้ยขอยานแตกเด้อพี่น้องไอ้บาดนี้ มาจังได้เก็บบ่ทันแล้วคนยังประงบประงมอยู่เนาะ มันก็สิมันคนมันไวเนาะวัยรุ่น มันก็บ่วัยรุ่นดอกสี่สิบกว่าแล้ว เห็นเห็ดขาลายโอ้ยมันอยู่ในเหลือบพุลาเอ้ยอันนี้ เดี๋ยวต้องให้หน้าเก็บอันนี้ก่อน เดี๋ยวถมก่อนค่ะ ให้เพิ่นอยู่นี่ก่อน โอ้ยถุงมือกับบ่ใส่ค่ะเอามาซื่อๆเง็ดหลายพี่น้อง มีจักดอกเห็ดขาลาย เอาคือวางสั่น เอาขึ้นไม่เด้อ ที่ได้มาเก็บอีกปีหน้า เดี๋ยวให้ให้หน้าเบิ้งอันว่างนี้ก่อนไอ้มอด
เดี๋ยวนั่นน่ะ
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
มาละ มันดูไต่มอดมันดูเลย
จ้า งัดเอา
เดี๋ยวดอกน้อยๆบ่เอา
เอาโหลดพ่ออันใดพ่อ นี่อยู่ใต้นี่ เก็บเก็บเก็บโหลด มาทำกันอยู่ทางที่อันนี้บ่มีพยาธิ นี่หาละเก็บ ที่มาเห็นแล้วซุ่มหนึ่งอันนี้มันหยังนี่นางอันเห็ดคือวังหำติ
แม่นตัว ดอกน้อยหลาบ่เอาเด้อ
พี่ ซุ่มนี่แม่นเบิดเด้อค่ะ
ดอกน้อยหลาบ่เอาเด้อ
ไตมอบไตมับ
เออถ่ายเด้อ
พี่ แม่นเบิดเด้อค่ะกำลังขึ้น บ้านนี้เฮาย่างเฮาก็ต้องค่อยๆ
เอาหลาเป็นข้างตั้งตั้ง
เพราะว่าย่าน
เออแม่นบ่เนาะบัดนี้
ปลาใหญ่ตินาง
นี่เราไปอยู่นี่
ตัวอย่าเว้าแห้งหลายพ่อใหญ่นั่นเราสิมาไล่
ด้วยไม้ ไม้ของงม
เจ้า เจ้าของ เจ้าของที่สิมาไล่ พ่อใหญ่นี่ละแห่งยานโควิด แล้วมา ห้อง
มีอะไร อะไรมาละ
ฮะ ข้าเบิ่งมาเก็บเอา บอกว่าอย่าเว้ามึงอย่าเว้าแห้งมันแห้งเว้าแห้ง
เดี๋ยวยังงม
ข้อยก็เงิดหลาน นี่ค่ะนี่ นี่ซุ่มน้อยๆนี่ก็ให้เขาขึ้นต่อ เขาก็ทมใบ
ตาบ้านของเรากันเดี๋ยวเราจะไหน
อยู่เทิง อยู่เทิงพุ่นมันสิมีป่ะ นี่ได้พี่น้องคันหาดีๆไม่ยังอ่ะ
มันจะใช่ละ
ลืมสนเจ้าของติ
มัน
มันมัน
มันไม่ดอกมันจะใช่ละ
มันได้ถุงหนึ่งนะ <laughs> มันลบเป็นติละ
ที่เห็นที่ดอกมันค่ะว่ามันใบไม้
ใบไม้
แล้วมันเนี่ยมันอะไรคน
ใช้
นี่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  เนี่ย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 
ว้าย
เนี่ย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 จับแม่
ขา ขาลายค่ะขาลายก็เก็บแต่แม่
เก็บแม่
เงียดลาย ขาลายขาลาย นี่ละมักจังซี่ล่ะ เบิ่งดีๆแม่นว่านั่ง โอ้ยอย่าไปหัวซ่ามันตัดจุดโหลดเงืดหลาย เนื้ออย่างงามจังสิล่ะค่ะพี่น้องมัก
เอาใส่ละถุงขาลายอยู่ใส่
อย่างแสบเลย มันอยู่น้ำกันเบิด
เอาแบ่งเปลี่ยน
ใส่โลด
ใส่ปะ
บ่หูมุนแอบแงบแล้วมั้งขาลายตัวนี้เอาเอาใส่
เออผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใส่น้ำกัน
เปลี่ยนถุงกัน เอาถุงมือ
ถุงมือหน้ากับพ่อใส่ นี่ดอกมันใหญ่แล้ว เห็ดเพิงขาลายแกงใส่กับผักเห็ดเห็ดเพิงหวาน กับอัน เห็ดก้ามปูจักหน่อยเข้ากันมับ
โอ้ยมันออกก็ออกตุ้มมูที่มีอยู่เลยอ่ะ
เออนี่แหละมวนดี กินมากิน
เอาเอา
บ่กินกิน
เอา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 
กินกำลังงาม
เอาแมนตั้นนี่แบบป่า
เอ อนั่นอยากงามเลย
ว่าดอกนี่เนา
เออน้องก็สร้างมันเฮ็ดแล้วก็ถมลูกถมเออ หันละเอาใส่น้ำกันไป
หามันงามๆเบาดินแตงบ่ยาก
จ้า เกิดไหมเกิดไหม เฮาว่าอยู่เฮาว่ามันเฮาตาลาย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องเบิ่งดีๆเด้อนางมันสิอยู่นำหมู่นี่ล่ะ
นี่มันต้องเบิ่งดีๆป้านี่
แม่นเด้นี่ มันกำลังขึ้น เออ ที่มาดอกน้อยแท้ โอ้ยเนาะ ขี้ข้านจกมีดอย่าฟ้าวเก็บหมองนี่ก่อน กำลังงาม อยู่ใต้อัน หญ้า ปกคลุมนี่ใต้มับนี่ มันสิ แต่ว่าก็บ่อยากงัดค่ะให้มันขึ้นให้มันใหญ่พ้น อันนี้ก่อน นั่นน่ะใต้หินพุ่น
มามามา
เก็บโลด
เจ้าเก็บมันไปขโมยดิ
เอาอีกแล้วเบิ่ง
นี่นี่นี่
เห็นเห็ดแล้วสิไปทางอื่นตะพึดตะพื้อ
นี่
พุ่นพุ่นนั่นอยู่ป่านั่น
อันนี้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 
นั่นเหลียวเห็นอยู่หั่น ใต้หินแม่นเบิดเด้นี่ค่ะ
เราต้องไปมองนี้กันเนี่ย เฮ้
เบิ่งพี่น้อง
เออหมดกัด
สมนั่นน่ะ
ไม่งั้นหมดดำกัด อื้อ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 
มดดำกัดเจ็บเจ็บเด้อมันมันเป็นมดคันไฟ
ตายแล้ว
โอ้ยขึ้นใหม่เด้อ อาทิตย์หน้าสิมาเยี่ยมใหม่
เอาไหม
แต่ดอกนี่ไง
เอาไหม
ห้วยหาว่าเก็บให้ตัวเต็มถุงเขาจังสิเก็บที่หลังก็ได้
เอาไหม เอาไหม
เอาเอา
เอาไหม
เอาเอาเก็บ
นั่นน่ะเห็นว่าอยู่ใต้น่ะเห็นว่านั่นน่ะเอาไหม
เออบ่เห็นบ่เห็นหิงัดหิงัดตัวเบื้องหน้าก้อนหน้าบ่มีมือสั่นเพื่อ
โอ้ยสั่น สั่นสู
สั่นสื่อ มันมามันสั่น
อุ้ยแตกแตกแตก
ของ ของตัวค่ะ
สั่นเลย
คันคันคันบ่ท่านเต็มเต็มถุงห้ามผ้ากลับ
ฮะ
ห้ามผ้ากลับหาว่าสั่นตกใจ ห้ามผ้ากลับ ของโตเต็มถุงแล้วของหน้าตัวเบิ่งถุงหน้ากัน <laughs> เสื้อสิเต็มเบิดมือละหมื่นอยากหัวตัว ผุนนั่งทั้งหนึ่งใหญ่ไป
โอ้ยแตก
อุ้ย
สั้นสู
เบาๆเบาๆ เก็บอย่ารีบไม่มีใครแย่ง
โอ้ยดอกนี้มันสีเหี่ยวแล้วนะ
จ้า เหี่ยวก็เอาโลดละ นี่ก็ถมถมถมเนี่ย ย่ามเฮาดึงขึ้นนี่เพิ่นว่ามันขึ้นไว้พุ่นซุ่มหนึ่งแต่ว่ามันน้อยๆอยู่
เนี่ยมุดไปนี่
มุดไปนี่พะนะ
มุดไปบ่ ไปล่ะ
นี่
เออค่ะ
แต่ว่ามัน คาเทียมมีดอกไงโอ้ยเหยียบมุนเบิดแล้วเนาะซุ่มดอกน้อยหามเลย